ต้นไม้ป่วยจะสังเกตยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะบ้านสวนสุขสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีการสังเกตนะคะ ว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ยเขามีอาการเป็นปกติดี หรือน้องเขาป่วยนะคะ ถ้าเราซื้อมาพร้อมกันหรือปลูกพร้อมกันหลายต้นนะคะ เราก็ลองสังเกตดูว่าต้นไม้ที่ป่วยจะเป็นอาการยังไง อันนี้คือต้นไม้ที่สมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะรูปทรงเขาก็ สวยงามนะคะ ใบก็ชูยอดก็ชู อันนี้คือต้นไม้ที่มันเป็นปกตินะคะ อันนี้คือยอดเขาจะชูเนาะ แล้วก็ลำต้นเขาก็จะไม่มีอาการเหี่ยวเฉานะคะ อันนี้ก็กำลังจะให้หน่อนะคะ อันนี้คือลักษณะต้นไม้ที่สมบูรณ์ ในเวลาเดียวกันที่พี่จิตรซื้อมานะคะ ก็ ปลูกเหมือนกันดูแลเหมือนกัน แต่อาการเขาเริ่มออกอาการใบตกนะคะ ใบตก อย่างนี้นะคะ จากปกติใบตรงเนาะ อันนี้ใบตรงนะคะ ทีนี้ยอดก็จะเริ่มเล็กลงนะคะ แล้วก็ออกอาการคือใบเริ่มตกไม่ชูปกติมันจะขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็เริ่มสังเกตนะคะ ถ้ามีอาการอย่างนี้ มีอาการเริ่มใบสีสันของใบไม่โอเคนะคะ แล้วก็ดูแล้ว ผิดปกติไปวิธีการตรวจสอบก็คือเราก็ต้องมาเช็คดูระบบรากก่อนนะคะ ว่าระบบรากข้างล่างเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือ เราก็สามารถที่จะเทออกมาดูได้เลยนะคะ ก็ค่อยๆเนาะ นะคะ อันนี้ก็คือเริ่มระบบรากเนี่ยเริ่มมีปัญหานะคะ ก็คือรากก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็คือรากที่จะดูดอาหารได้เนี่ยก็มีน้อยนะคะ ก็ อาการเริ่มฉ่ำน้ำเนาะทีนี้วิธีการแก้ปัญหา สำหรับบ้านสวนนะคะ อันนี้เอาประสบการณ์มาแบ่งกันเนาะ บ้านสวนเองก็ถ้าเจอลักษณะอย่างนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนกระถางใหม่ โดยใช้วัสดุปลูกใหม่ แล้วก็ย้ายลงกระถางที่เล็กลงนะคะ จากเดิมเราจะใส่อยู่ที่ 8 นิ้ว เมื่อน้องมีอาการป่วย เราก็ดูแลด้วยการ ย่อกระถาง ย่อลดไซส์กระถางลง เราจะไปปลูกที่กระถางไซส์ 6 นิ้ว ซึ่งมันก็จะเล็กลงไปอีกแล้ว วัสดุปลูกมันก็จะน้อยลงนะคะ อาการฉ่ำน้ำมันจะลดลง 6 นิ้วก็คือลักษณะอย่างนี้เนาะ พอดีพี่จิตรไม่ได้ทำ6นิ้วไว้ก็เอาเป็นเนี่ยค่ะ มันก็จะย่อส่วนลงมาอย่างนี้เลย อันนี้ก็คือยกตัวอย่างว่ากระถางไซส์6นิ้วคือขนาดนี้นะคะ ต้นไม้เราต้องสังเกตอะค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราอยู่กับเราไปเรื่อยๆเนาะ มันก็จะมีเขาก็โตส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะ drop ลงส่วนหนึ่ง เพราะด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง อาจจะเป็นลักษณะลำต้นของเขาหรือว่าหน่อของเขาตั้งแต่ตอนแรกมาน่ะ มันอาจจะ ไม่สมบูรณ์มากพอ แล้วก็น้ำอาจจะได้มากได้น้อยแตกต่างกัน แสงที่ได้จากข้างบนมันอาจจะได้มากได้น้อยต่างกันนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลยคือตัวแปรก็คือพวกเชื้อโรคหรือเชื้อราที่มันมากับอากาศนะคะ มันจะมีบ้างที่โต จะมีบ้างที่ป่วย ไม่เป็นปกติไม่ผิดปกตินะคะ ถือว่าเป็นปกติพี่จิตเองก็ปลูกมาก็หลายปี10กว่าปีขึ้นเนี่ยก็มีอาการแบบนี้ค่ะ โตก็มีตายก็มีนะคะ เพื่อนๆก็อย่ากังวลนะคะ ถ้าต้นไม้ต้นไหนป่วยเราสังเกตอาการเห็นแล้ว ใบไม่โอเค เราก็รีบรักษาเขาด้วยการเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ แล้วถ้าดูแล้วระบบรากเขามันน้อยหรือมันเน่านะคะ เราอาจจะแช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็ปลูกในกระถาง6 นิ้วแล้วก็อบนะคะ มันก็จะมีวิธีการอีกต่างหาก แต่ถ้าระบบรากยังโอเค ลดขนาดกระถางลงเหลือแค่ 6 นิ้ว แล้วปลูกวัสดุปลูกปกติ แล้วก็ลดน้ำแล้วก็ น้ำยาเร่งรากลดให้เขาแล้วก็ดูแลเขา ให้มากกว่าปกติ ตรงนั้นมันก็อาจจะรอดได้นะคะ น้องๆเราก็จะอาจจะโตน้องๆก็จะโตแน่นอนนะคะ อย่ากังวลนะคะ โตเป็นเรื่องปกติ ถ้าตายมันก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะคะพอเราปลูกทุกวันเนาะ ปลูกทุกวันต้นไม้โตทุกวัน นะคะ ต้นไหนป่วยเราดูแลรักษาตามอาการ คลิปนี้ก่อนไปทำงานพี่จิตฝากไว้นะคะ ถ้าชอบคลิปที่บ้านสวนสุขได้ทำก็ติดตามได้ในเพจของบ้านสวนสุขนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ